คนบันเทิงแฟนๆแห่เป็นห่วงผู้ประกาศหนุ่มดังแอดมิดรบป่วยโรคนี้ โลดแล่นในวงการผู้ประกาศมานานหลายปีสำหรับอนุวัฒน์เฟื่องทองแดง เราจะเห็นผลงานของเขาอยู่เรื่อยๆผ่านจอแก้ว และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเขาได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว แอทอนุวัฒน์สี่เก้าสี่เก้า ไม่ว่าหนุ่มอนุวัฒน์จะโพสต์อะไรแจ้งข่าวอะไรก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากคนในวงการและแฟนคลับ ล่าสุดเขาได้โพสต์อินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นระบุว่า คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองไข้เลือดออกครับ งานนี้คนบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยจำนวนมากเลยทีเดียว ทางทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอให้หายไวๆนะคะ